CAP+ ทำให้อากาศภายในบ้านมัน
ปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อแล้วเราก็เหมือนเราได้รับอากาศที่สดใสเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
คือผมเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเวลาเราอยู่กลับไปต่างจังหวัดเรารู้สึกว่า
ครับ
เราไม่อยากกลับมาเจออากาศกรุงเทพเลย
อืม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 
แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าใช้ CAP+ ผมรู้สึกโอเคนะมันคล้ายๆกันผมรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้ว
อืม
happy
การที่เราตื่นขึ้นมาและสดชื่นทำให้การนอนหลับได้เต็มที่พักผ่อนได้เต็มที่ไม่มีการตื่นกลางดึกขึ้นมาทำให้เรานอนสบายตื่นเช้ามาเราก็สดชื่นครับผม ตั้งแต่เข้าอยู่ก็อากาศมีความสดชื่นครับผมแล้วก็อยู่แล้วเย็นสบายทำให้เราอยู่แล้วมีความสุขครับผมฝุ่นที่ติดตามโต๊ะตามตู้ทีวีอะไรต่างๆเนี่ยก็มีน้อยอย่างเห็นได้ชัดกับก่อนนี้เราอยู่บ้านโดยไม่มีเครื่องแบบนี้มันก็จะทำให้มีฝุ่นที่เข้ามาตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยู่มาก็รู้สึกโอเค
รู้สึกดีกว่าที่นอนคอนโดนะ
ใช่ ใช่ใช่รู้สึกแบบปลอดโปร่งเนาะ
อืมใช่
มันดูสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ก็หลับลึกอ่ะคือลูกก็ตื่นมาแบบไม่งัวเงียคือเหมือนเขาได้หลับเต็มที่ต่างจากที่คอนโดนะ
อืม ก็เล่น เนาะ
การที่เรานอนหลับสบายได้อากาศสดชื่นได้ตัวออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เราหลับได้ดีขึ้นแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นครับผมเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วแพ้ฝุ่นแพ้เกสรดอกไม้ต่างๆตั้งแต่อยู่มาเนี่ยลดอาการจามแทบจะไม่มีเลยก็ทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องของการจามเกิดภูมิแพ้เกิดเคืองจมูกอะไรแบบนี้ไม่มีครับผมใช้งานได้ดีมากครับ
CAP+ ทำให้อากาศภายในบ้านมัน
ปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อแล้วเราก็เหมือนเราได้รับอากาศที่สดใสเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
คือผมเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเวลาเราอยู่กลับไปต่างจังหวัดเรารู้สึกว่า
ครับ
เราไม่อยากกลับมาเจออากาศกรุงเทพเลย
อืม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 
แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าใช้ CAP+ ผมรู้สึกโอเคนะมันคล้ายๆกันผมรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้ว
อืม
happy
CAP+ สมดุลอากาศเพื่อพัฒนาการอัจฉริยะของลูกน้อย และการพักผ่อนที่มีคุณภาพสำหรับคุณ